BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Hyundai H วัน นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งอัปเกรดนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max เจ็ดสิบ วัตต์นะคะ ตัวนี้ หน้าม่วงนะคะ พร้อมวงแหวน เจ็ด ดี ทรงกลมตัวใหม่นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวนแบบนี้เลยนะคะ วงแหวน เจ็ด ดี คริสตัลนะคะ ไฟต่ำค่ะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ ค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ